สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับ ทุกท่านครับ มะม่วงที่เขาจะมาบ่มมันนี่นะครับท่านผู้ชม คือเขาหัดหัดเกรดมาจากสวนแล้วครับ นี่มะม่วงช่วงอันนั้นที่ผมไม่ได้ห่อนะครับ คือผมผมมีเวลาจะห่อเขาครับ นี่ผมได้มานี่ก็ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ถือว่าถุงละสิบกิโลนะครับ ก็ประมาณเก้าสิบโลนะครับหมดนี้นะครับ ผมว่าเขาคัดเกรดจากสวนมาแล้วรู้สึกว่า ก็จะสะดวกสบายง่ายกว่านะครับ เอามาเอามาถึงที่บ้านปุ๊บ เอาก็ จับถุงแบบนี้ใส่เลยครับ อ่า แบบนี้ใส่ไปเลยเสร็จแล้วก็ พร้อมที่จะห่อ ห่อแก๊สก้อนเลยครับ แบบนี้ง่ายครับท่านผู้ชม แบบนี้เข้าท่าครับแก๊สก้อนเสร็จเลยครับ หนึ่งก้อน ครับผมแบบนี้ง่ายครับ เป็นวิธีที่ไม่ครับ คือเขาก็ต้องใส่เข่งแบบนี้มาเลยครับแบบนี้เนี่ยเขาเวลากำทีละหน่วยละหน่วยมันยากครับจ้าครับ ทำงานเขาทำงานงานเขาหลายจ้าครับ ปั๊บนะครับชมเสร็จ เรียบร้อยปั๊บ เอาก่อน แบบนี้เลยครับ ครับ อันนี้ก็ ในสาวกิโลแล้วครับ อ่าเอาก็ใส่ไปแหมสักเล็กน้อยครับเพื่อให้เขาเต็มครับ เพราะว่า เข่งนี่บรรจุในสห้าโลครับ เอาก็เอา แกะก้อนใส่ไปแหม ประมาณสักก้อนครับเพราะว่ามันจำนวนหนักอยู่ เดี๋ยวมันจะแบบพอห้อนล่ำมันจะมาซุกครับ เสร็จแล้วก็ แพ็คเลยครับ แบบนี้เร็วกว่าครับท่านผู้ชมเร็วมากครับ <laughs> เป็นวิธีใหม่ที่รวดเร็วครับ คือก็เขียนป้ายติดครับ เขียนวันที่ติด โอ้ดีไปต่อครับ บุเข้าไปครับ ใช้เวลากับหลายครับอาจจะเสียเวลาตอนทำบุตอนนี้ครับ ใส่ไปสองสองแผ่นนะครับ สองจันครับ ลม ลมมันเป่าครับ เป่าเป่าพัดลมก็ได้ครับยุงครับ ตอนแรงตอนนี้ก็ตอนแรงแล้วครับประมาณหกโมงแรงแล้วครับ หกโมงแรงยุงหลายครับ กระดาษนี่มันแผ่น แผ่นน้อยครับถ้าเป็นกระดาษสีพิมพ์นี่ใส่เดียวเดียวอะ แต่มันน้อยก็ใส่ไปสอง มันแคบครับ รวดเร็วครับแบบนี้ เป็นวิธีใหม่ที่ง่ายมากครับรวดเร็วด้วยครับ ต่อไปก็ เอาก็แพ็ค ใส่ไปเลยครับ ก็ยังทำลายเข่งอยู่ครับ หนึ่งเข่งสองเข่งไอ้น้ำสองเข่งครับ ล้มเป่าครับ ใส่ไปเลยครับสองก้อนเราจะได้ห่อนเร็วๆครับ อ้าว ใส่ไปเรียบร้อยครับ ท่านผู้ชม ใส่ไปทำ แพ็คนะครับ เดี๋ยวไปใส่ครับ เทลงไปก่อนครับ เออมันเหลือแต่ใด ยังมันเหลือสักสองเข่งเนาะ พอละกันเนาะ อ๋อทำสองเข่งเนาะง่ายดี เดี๋ยวสักกำผมคงจะทำต่อครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าสองเข่งครับใช้วิธีนี้ก็ จะทำงานให้เร็วหลุดเร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะอำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์และกดกระดิ่งติดตามด้วยครับ สำหรับ การบ่มมะม่วงที่ มันรวดเร็วขึ้นนะครับ <laughs> สบายครับ